สำหรับใครนะที่กำลังมองหาแหล่งรวมสินค้าต่างๆเนี่ย เช่น สัตว์เลี้ยงตัวละครหรือ Robux พี่แนะนำเว็บนี้เลย Bew PaKorn ทางเว็บไซต์นะมีระบบให้เลือกซื้อไอเทมหรือตัวละครต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโทรโทรเฟนหรือ Pet Simulator เก้าสิบเก้า นะ และยังมีบริการจาก map อื่นๆอีกมากมาย รวมไปถึงระบบการเติม Robux อีกด้วย สำหรับใครที่สนใจนะ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย อืมบอกเลยว่าตอนนี้ลีก อาร์ เอ็น จี ยังเงียบอยู่ทุกคน ไม่มีลีกหลุดอะไรออกมาอีกเลยอ่ะ ตั้งแต่อืมกี่วันวะสองวันที่แล้วมั้ง อ่ะ วันนี้พี่มาสรุปผลการสุ่มฮิวในที่นี่แหละกันว่าพี่สุ่มฮิวได้ทั้งหมดกี่ตัวในที่นี้ รู้สึกว่าที่นี้พี่สุ่มฮิวได้น้อยนะ เดี๋ยวไปหนึ่งอ่าอันนี้ปะ ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัวทุกคน ในที่นี้พี่สุ่มฮิวได้แค่แปดตัว อืมในส่วนของกิจกรรมลับคือครั้งนี้พี่แจกฮิวทั้งหมดสองตัวแต่ว่าจะหายากเออค่อนข้างยากนิดนึงนะแต่ว่าสำหรับคนที่หากิจกรรมลับเจอเป็นคนแรกนะพี่แจกฮิวหนึ่งตัวมันก็เป็น gem นะทุกคนประมาณสัก สามสิบ เอ็ม ไม่ก็เป็นฮิวหนึ่งตัวมั้งประมาณนี้แต่ก็อ่าเดี๋ยวขอลองดูเออเดี๋ยวลองโหวตดูก่อนอีกรอบนึงว่าจะเอาเป็นอะไรดีในส่วนของกิจกรรมลับนะพี่แจกไปเจ้าฮิว wizard หนึ่งตัวแล้วก็เป็นฮิวเออสเก็ตบอร์ดหนึ่งตัวทุกคนสองตัวนี้เดี๋ยวขึ้นไปเลย ให้ดูเป็นขวัญตา คำใบ้เล็กๆน้อยก็คือต้องมีสองตัวนี้เท่านั้นถึงจะถูกพี่ใบแล้วส่วนที่เหลือก็ไปหาเอาเองแล้วกันมันอยู่ในคลิปนี่แหละทุกคนอืมก่อนจบคลิปไปตาม step เดิมเดี๋ยวเรามาสุ่มกุญแจก่อนครับมาอืมว่าจะได้ฮิวตัวหนึ่งมานี่ <laughs> บอกเลยว่าอาทิตย์นี้นี่อาจจะได้แจกเยอะนะใครจะไปรู้อ่ะฮะเปิดมา โอเค ไปเทควัวกันต่อเลยเดี๋ยววันนี้พี่มาซื้อเจ้า Zebra Water หน่อยแล้วกัน ดูดิว่าราคาตกหรือเปล่า อือหือโอเคไม่มีออกมาเลยยังเกลืออยู่อ่ะแปดดอกท้าย ไปสปาวัวต่อเลยอ่ะเปิดมาอือหือหนึ่งร้อยดอก มีอยู่กี่ดอกว่าลืมแล้วอ่ะ โอเคหมดละ อืม อ่ะไปทุกคนวันนี้ ไปซื้อเจ้าซีบ้าหน่อยแล้วกันซีบ้าซีบ้าอ่าอยู่ไหนเอ่ยซีบ้า Water Zebra ตอนนี้ราคาตกเหลือห้าสิบเออแปดสิบห้าหรอจากเมื่อวานคือราคาเท่าไหร่นะ อ่า แปดสิบเก้าป่ะ อืมราคาไม่ค่อยตกมากนะแต่ก็เออยังใช้ได้อยู่อ่ะ ขออนุญาตซื้อมาหน่อยละกันอ่ะโอเค เฮ้ยเดี๋ยวเจ็ดสิบเก้าฮะ ทำไมราคาตกขนาดเนี้ย อ่าโอเคจัดเลยแล้วกันอืมโอ้โหเจ็ดสิบเก้าเออโอ้โห มันต้องงี้ดิวะ อ่ะไหนขอดูซิเอา ลืม อ่าอ่ะ ขอดูหน่อย อืมเป็นน้ำใช่ไหมเป็นน้ำกระจายออกมาปะ หรือเป็นสายฟ้า น้ำแหละอืมดูทรงละโหรวมประมาณนี้งั้นก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้ฮะ สุดไม่ได้แล้วฮะ